โอ้ย่า ได้ถวาย แก้วมังกรทอง แด่องค์แม่ย่าแล้วเด้อ พร้อมกับ ขนม อย่างเป็นอาหารเจ เจ้าปู่เจ้าย่าในท่านชอบทาน เจนะครับไม่ค่อยชอบเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่ เท่าที่สังเกตนะครับ ส่วนมากจะเป็นผลไม้อาหาร ไปซะมากกว่า จะไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์ โอ้เจอเลขมงคลเด้อดูเองนะครับ ไผ่น้อมาจุดไว้นี่ เพิ่งสังเกตเห็น <laughs> แปลกๆดูเองดูเอง นี่นะครับ ใครมาจุดไว้ถ้าจะช่วง สง น้ำพระธาตุ ของทางวัดละ ชุดนี้ไม่รู้ใครจุดไว้นะครับเพิ่งเห็นวันนี้นะครับ อ๋อแปลกแปลกแปลก พร้อมกับ ศาสตร์มาดู ดอกแก้วมังกรทองนะครับที่เบ่งบานที่นี่ สวยงาม พระท่านก็ลั่นระฆัง ลั่นระฆังทอง กริ๊ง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  ยังจะบอกว่า เป็นการ ถวายภัตตาหารเช้า ให้เรา ศรัทธาสาธุโยม สาธุการได้ ถวายทาน ใน ภัตตาหารเช้านะครับ ลั่นระฆังเป็นสัญญาณของการ ถวายภัตตาหารเช้า ดู แก้วมังกรทองนะครับดูเองนะครับสวยงาม โอ้เดี๋ยว ขอไปดู ที่เพียวพัฒนาไว้ก่อนครับ โอ้สวยงามสวยงาม ลำน้ำลำเหมือง พญาคำ สดใสสวยงามแล้วนะครับ ไร้ผักตบชบา ที่จะเป็นปัญหา ปิดทางน้ำไหล คงเหลือไว้แต่ผัก นี้นะครับถ้า FC ท่านใด ทักทายตอบมาเป็นภาษาอีสานเด้อ ถ้าตอบได้ถูกตรงใจจะเลือกไว้หนึ่งคน เพื่อจะมอบให้ มอบเหรียญพุทธเมตตาให้ เป็นขวัญรางวัลนะครับที่เหลือเก็บกุอยู่หนึ่งองค์ครับ ที่เคยเช่าบูชาไว้ในราคาร่วม 30,000นะครับกุนั้นแต่ก็แจกให้ลูกให้หลานไปให้การ ในพิธี ลูกหลานจบปริญญา คนแต่งงานขึ้นบ้านใหม่แจกให้ด้วยใจ ที่ศรัทธา ไม่ให้เช่าบูชา เพราะเป็นพระพุทธเมตตา ต้องให้ด้วยความเมตตา คนรับไปก็จะเกิดความเป็นสิริมงคล สาธุเนี่ยเป็นสิ่งดีนะครับ สดใสแล้วนะครับ เช้านี้ 24 ครับ กรกฎาคม 2566 นะครับ สวยๆ โกศล สีทองเรื่องอลามสวยงามตา พระอาทิตย์อุทัยนะครับ แสงสองสว่าง สดใสสวยงาม ขอตามไปดูไก่ก่อนนะครับ ตามไปดูไก่ก่อนนะครับ ให้อาหารไก่ก่อนเด้อ อยู่ดีสบายกันไหม ตั้งแต่เทาๆจากไป ใจบ่จื้นเลยเฮ้ย เพราะรักเขามากเจ้าเทาๆ เป็นห่วง รักก็ฮักเขา ห่วงตัวกลัวอื่นนะ แต่ดันมาหายไปไอ้ตัวที่เราห่วงเนี่ย ตัวอื่น ก็รักเหมือนกันแต่ไม่สู้เจ้าเทาๆ เจ้าเทาๆนี่รักห่วงมาก นะ มาก็เฝ้าดูว่าเขาจะกลับมาก็ไม่เห็นกลับมา ก็ คง ไร้วี่แววแล้ว คงไร้ซึ่งวี่แววแล้ว เอาลูกอ่ะ เอาข้าโปรยที่นี่เลยเด้อ อ่ะอาหารอ่ะ ให้ไม่เปิดประตูเราสู่เขาแล้วนะ ขอโปรยลงนี่เลยนะ อ่ะ เอาลูกอ่ะ เอาข้าโปรยนี่เลยเด้อ แบ่งกันกิน ใช้วิธีนี้อ่ะ ที่เหลือไว้นี่ จะเอาอุ่ยให้ ไว้ข้างนอก เผื่อเจ้าเทาๆมันมาเผื่อนะ ไม่ได้หวัง 100% นะเผื่อ เข้ากลับมา จะได้มีอาหารกิน เขาก็จะโปรยให้ ปลาดุกอุย นะครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับเห็นปลาดุกไหมนะ โอ้อยู่ในนั้นจริงๆนะครับ แหวกว่ายอยู่ในโพรงนั้นนะครับ โอ้ เขาอยู่ในโพรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ดิ้นน้ำอยู่ตรงในโพรงนั้นนะครับ โพรงปลาดุกอุยนะครับ โอ้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับแหวกว่ายแหวกว่ายอยู่ ในโพรงนะตัวเท่าแขนเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ โอ้ ใครได้มาเอาเปิ้นเด้อ เพิ่นมาอยู่อาศัยในถิ่นนี้ เขตนี้จะขอให้เป็นเขต อภัยทานนะครับ เห็นไหมครับ แหวกว่ายไปมา อยู่ในโพรงแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ มีโพรงนั่นนะครับ เดี๋ยวให้อาหารเขา โยนเข้าไปเลย อ่ะเจ้ากินนั่นนะลูก อ่ะ ที่เหลือนี่ก็โปรยไปทางนี้ สัตว์ปลาน้อยใหญ่ กินเป็นอาหารได้อ่ะ ทีนี้ ปลา มันออกมาจากโพรงนี้ ก็หากินนี้ได้ เขตนี้จะตั้งให้เป็นเขต แพร่พันธุ์ปลา ให้กับ ลุ่มลำน้ำเหมืองพญาคำที่เอ่ยว่าจะพัฒนานี้ให้เปล่งใสแต่ยังไม่มีเวลา แต่ในเซนส์ไอเดียอยู่นะครับรอก่อนรอหยุด ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ ที่ต่อเนื่องนี่ก่อน ตอนนี้ยังบทท้า ต่อไปพัฒนาแน่นอน ทำทุกอย่างต้องอยู่มีเซนส์ก่อน ต้องอยู่ในไอเดียก่อน plan ไว้ก่อนเพื่อนว่า plan planning and planning.